โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก 3 คู่มาจาก 3 รายการเลยครับไปเริ่มที่เวลาบ่าย 3 ตรงฟุตบอลลีเอลีกออสเตรเลียนะครับ ซิดนีย์ FC จะเปิดบ้านเจอกับเพิร์ธซิดนีย์14 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4 นะครับเกมล่าสุดบุกเสมอกับนิวคาสเซิลเจ็ตมา 2-2 นะครับดักกัสคอสตาแนวรุกชาวบราซิลตัวเก่ายังเจ็บนะครับตัวหลักก็โจโลลี่อาเดรียนเซเกซิกกองหน้าแพทริกดีมิล่าหัวหอกโปแลนด์นะครับเจอกับเพิร์ธมีแค่ 5 คะแนนจากการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 8 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเวสเทิร์นยูไนเต็ดมา 2-3 นะครับมีทารัสโกมุลล่าเจลันเพียแมนกองหน้าอดัมทาเก็ตตัวเก่านะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้ว 3 นัดซิดนีย์ชนะไป 2 ครับก่อนเกมซิดนีย์เป็นต่อพอสมควรนะครับแม้ว่าไม่มีดักกัสคอสตานะครับนี่ตัวอดีตดาวเตะทีมชาติบราซิลแต่ว่าซิดนีย์ยังเหนือก็เยอะนะครับเพิร์ธเป็นทีมแจกแต้มอยู่แล้วครับซิดนีย์จะยิงขาดถึง 2 ประตูได้ไม่ยากครับคู่ต่อมาไปที่เวลา 1 ทุ่มไปดูฟุตบอลอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพในกลุ่ม A นะครับ บีจีปทุมจากไทยจะเปิดบ้านเจอทันเฮาจากเวียดนามทั้ง2ทีมมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 เท่ากันนะครับบีจีปทุมรายการนี้เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสวายเรียงมา 2-1 ครับตัวหลักกฤษดากาแมนชนาทิพย์ธีรศิลป์ราเนียลซันตาน่านะครับในขณะที่ตันเฮาก็บุกไปเสมอตรังกานูมา 2-2 นะครับนี่เหงียนทันลองตัวเวียดนามที่เหลือเป็นตัวบราซิลนะครับกุสตาโวกับหลุยอันโตนิโอครับไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมบีจีปทุมเป็นต่อแน่พี่เจตมองว่าเป็นนัดแรกของปีด้วยนะครับเล่นในบ้านแม่ดูแล้วไม่น่าพลาดครับวัดใจบีจีปทุมจะเบียดได้แน่อย่างน้อย1ประตูและอาจจะมากกว่านั้นครับ ปิดท้ายที่เวลา 02.45 ไปดูฟุตบอลลีกครับโปรตุเกสรอบรองชนะเลิศเล่นนัดเดียวรู้ผลเป็นสนามกลางด้วยนะครับเบนฟิก้าจะเจอกับบราก้าทั้งสองทีมเพิ่งเจอกันมาเมื่อ 5 มกราคมครับในเกมลีกตอนนั้นบราก้าบุกชนะ 2-1 เบนฟิก้าชุดนี้ก็โอตาเมนดี้อังเคิลดีมาเรียกองหน้าวากลิสพาฟเลดิสเจอส่วนบราก้าก็เหมือนเดิมนะครับริคาโดฮอตาบรูมาฟานนาบาโรก่อนเกมเบนฟิก้าเป็นต่อไม่ต้องคิดเยอะครับเบนฟิก้าจะเบียดได้แน่อย่างน้อย1ประตูเข้าชิงนะครับสรุป 3 คู่ชอบซิดนีย์บีจีปทุมและเบนฟิก้าขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย